อาปะ
หมูกระทะไม่มีสระอะค่ะ
หมูกระทะไม่มีสระ
แต่ก็ สดได้ผมคิดว่าพอนะ
อะ
แพงไป
วายแฮปปี้ยูด้วย
มันแพงแต่ว่า
มันก็เร็วอ่ะ
เขาเรียกว่า
ค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน นี่ หมูค่ะ หมูสามชั้นสไลด์นะคะ วันนี้ เดี๋ยวเราจะมา ทำหมักหมูกันก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปปิ้งกันค่ะ ทุกคน ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะเราใช้เป็น น้ำมันหอยนะคะ
ไม่ต้องบอกยี่ห้อไม่ได้จ่ายโว้ย
น้ำมันหอยค่ะ ใส่ไปแล้วนะคะ ทุกคน ใส่เยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าเราใช้หมูเยอะมาก มือนี่นะคะล้างแล้วนะคะทุกคน มือแล้วนะคะล้างมือแล้ว มาแล้วจ้า นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำรสมือกันนะคะ
โอ้หมดอ่ะ
ไม่ ไม่ต่างหาก ข้าวใหม่
น่าจะไม่พอ
พอไหม
ใส่ซอส
หมูเยอะมากทุกคนเยอะมาก มากพี่นะ
อีน่า
ตอนเริ่มกินกันแล้วนะคะ
นี่แบบนั้นไง
ก็เสียดายอ่ะ
ได้ยินเสียงปะ
แต่บักนี้นึง
โอ้โห เสียงดังมาก
นิดเดียวนะเอา
เดี๋ยวจะลงไปก่อนนะคะ
เริ่มไม่เหนียวละ
โอ
เนี่ย
้
จะกินหมดไหมเนี่ย2 โลอ่ะ
ไม่หมด
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินกันแล้วนะคะ นี่ อันนี้นะคะจะเป็นพริกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปใน มีคนมา
มาจ้า
ใส่ลงไปในนี้นะคะ
กินแม่ ดาวสวัสดีค่ะ
มาดาวมา
ใส่ลงไปในนี้นะ นี่ เห็นไหมคะทุกคน อุ้ยไม่เห็น
เฮ้ย
ตัดสินใจผิด
ในตู้เย็นเรามีนี่ป่าวะ
สดได้ผมคิดว่าพอนะ
นี่ค่ะ
หวานดิ
เดี๋ยวทำแบบนั้นไม่ได้นะ
นี่ค่ะทุกคน ยังไง อุ้ย นี่ไง อุ้ยหมู
ไม่แล้วเราไม่เอาน้ำแข็งมาแล้วเราจะ
หมู นี่นะคะ
เออใช่
เดี๋ยวเราจะจิ้มลงไปในนี้นะ
สุดยอด
เสียงดังมากเลยนะคะทุกคน ตอนนี้
ครอบครัวตัว
ล้างมือค่ะ
เอามะนาวแล้วเหรอ
อร่อยปะ ชิมให้กล้องดูหน่อย
ไม่มีใครกินผักเลย
นี่ไง น้อง
หรอ
ไม่ใช่อะไรติดปาก นะคะ
ไม่ได้มาดูแหละ
คุณหวานมียัง ไม่มีไปเอาไป
ดูแบ็คแพนเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์
นี่ไง
เตอร์
ที่โหลดไปเลยเหรอโหลดมาเก็บไว้ที่นี่
ไม่ชอบอ่ะ
รีวิวการกินหมูกระทะให้อร่อยนะคะ คือกินหลายๆคนค่ะ แล้วก็กินกับบ้านนี้นะคะคือต้องมีการจองค่ะทุกคน
แม่เนี่ยอร่อย
ไปนู่นเลยนู่นฝั่ง
ต้นอ่อนทานตะวันใช่ไหม
เขาก็กะเคอร์ฟิว
เออ
หมูของเราเห็นไหมคะทุกคน
สุกหมูนี้ไม่สุก
เวลาเราย่างกันนะคะ เราต้องแบบ
มันก็เป็นโรคหรอก
แผ่ไปเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะให้มันแบบสุก
ภาพอะไร
ไม่รู้อะ
แบบสุกทั่วเนาะ
เออไม่ใช่สุ่มนะ
ไม่ใช่แบบ สุกเฉยๆอะคือแบบต้องสุกทั่วนะ มันจะอร่อยมาก
เนี่ยเห็นปะอันเนี้ยมันพับมันไม่ได้แผล
ทักมาขอสูตรหลังไม้
มัน
มันไม่ได้แผ่นะคะทุกคน
ได้นะ
มันก็จะสุกไม่เท่ากัน
นี่เรา จะสุกไม่เท่ากัน นี่ เราต้องเผ็ดให้
500อ่ะ 6 500หมูไม่มีมีเดียมแรนะคะมันจะสุก
ใช่หมูจะไม่มี
อะไรเหรอ
medium rare medium rare ถูกป่ะ
มีเดียม
มูด
เออ ไม่รู้ว่าสุกหรือเปล่านะทุกคน แต่ว่ามันแบบดีมาก
ต้องกินให้สุกเด้อ หมูเด้อไม่ใช่เนื้อ
นี่นะ อุ้ย
ดูหนังไทยมั้ยดูซื้อแล้วกัน
นะ
ดูฟังเพลงดีกว่า
เออฟัง
หนูไม่มีเน็ตนะ
เอาเพลงวัด
นี่นะคะ
ขอขโมยไปสักพัก
สา อะไร
กินเลย
ไม่หนูเปิดในคอมเดี๋ยวพี่เปิดเดี๋ยวพี่แชร์ไวไฟ
ยา Why happen to you ด้วย
โอ้โห
มันกระเด็นอ่ะ
ดูนะคะ
แก้ม ยืมซ่อมหน่อย ยืมซ่อม
นี่นะคะมาแล้ว
ได้
อู้
เอาทาง
ดีมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองกินหมูนี่นะคะ กินแบบ ที่มันเป็นแบบต้มนะคะทุกคน
เอ๊ะ
นี่นะคะ
เอาทุกคนคุยกันเสียงมันจะได้ไหม
ดู ดู
ไอ้นี่
ดู เราต้องกินแบบเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ปากมันเลอะมันเลอะ
อร่อยมากค่ะทุกคน มันหมูเนี่ยมันดีจริงๆนะคะ
เออ
ผักอันนี้อร่อยมาก อร่อยมากจริงๆนะคะ อันนี้กำลังจัดเรียงอยู่นะคะ
นี่สุกยังอ่ะ
สุกแล้วค่ะ
แล้วแหละ น้ำหวานระวังโดนมือโอ้ย
อร่อยที่สุดก็
แพง
มันแพงแต่ว่า
มันก็เร็วอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรวะ
มันดี
พอถอดแล้วมันก็ไม่ต้องเห็นต้องใส่รีเทนเนอร์เลย
หรอ
ใช่ไง
มันต้องใส่แบบใส่ตลอดไปหรือเปล่า
ไม่รู้ ไม่มันมีวันถอด
อย่างไอ
บ้ารีเทนเนอร์มันต้องใส่ตลอดไม่งั้นฟันล้ม หรือเปล่าอันนี้
ซี่เนี้ย
นี่นะคะ เราก็ต้องจบคลิปไปเท่านี้นะคะ ทุกคนหมูกระทะของเรานะคะ ไม่ได้ล้มเหลวนะคะ แต่ว่า
ล้มเหลวอะล้มเหลว
<laughs> ล้มเหลวนะคะ ทุกคนแต่ว่าวันนี้นะคะ เราต้องหยุดไปก่อนเพราะว่าทุกคนนะคะ แย่งกันกินเรากินไม่ทันนะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
เตรียมจะเอาไปต้มนะ อร่อย
ใช่ตอนนี้ผักมันเริ่มเข้ากลิ่นเริ่มดีแล้วไง